มาละเด้อ
แม่ให้งามมาทายยังได้แม่งามปานนั้นนะ
แม่แม่ทำไมแม่ตากเสื้อแบบนี้นะ
ตากเพื่อลูก
ทำไมปกติเขาตากตากผ้าเราต้องกลับกลับข้างทำไมแม่ แม่ตากแบบนี้ทำไมแม่ตากแบบนี้
ตาก ตากให้ลูกแม่ไง
ทำไมลูกแม่เป็นยังไงทำไมลูกแม่เป็นยังไง
แม่ ไม่ไม่ไปถามแฟนตัวเองว่าเป็นลูกแม่เป็นแบบไหนไปถามว่าทำไมแม่ตากแบบนี้ไปถามแม่แม่ตาก
แบบนี้อ๋อ
แม่ตากไม่เหมือนใครเขาก็ไม่ทำอะไรต้องมาดูใจลูกออกว่าลูกเป็นแบบไหน
เธอเธอ เธอทำไมแม่ตากเสื้อแบบนั้นน่ะ
กูขี้ข้าน
อะไรนะ
กูขี้ข้าน กูขี้ข้าน
แล้วแล้วทำไมต้องตากแบบนั้นอะเธอขี้เกียจอะ
มากกูยิบใส่รถบ่ต้องปีน ยังมึงนี่โอ้
รักแม่ไหมรักแม่มากไหมแบบนี้
รักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ
เสื้อผ้าตากแม่ยังเข้าใจลูกเลยรักแม่มากไหม
รักแม่มากมาก แม่ครับ ผมขอเงินแหน่ครับจักสองหมื่น
อยากไม้ใส่ได้เลย
เออ
นี่แหละแม่ตัก
ลูกรัก
คันใส่เมียตากนี่เป็นแบบนึง
เป็นแบบไหน
เมียตากไอ้แม่ตากนี่ต้องกลับมาปีนใส่แบบถือทางเมียตากนี่หู้ใดเสียบเขาหู้นั่นตากเสียใดเสียบตากจังซี่รถ
ไม้แขวน
บ่ต้องปีน
ไม้แขวน
บ่มีหู้กับมัดเอาเมียน่ะ
ว้าวบาปเนาะ
<laughs> มึงมาจับกูรถว่ะ อ๋อพี่น้องกูก็มีเนาะ <laughs> บักอันนี้
มันแกล้งตายแล้วจ้า การตามใจภรรยาเกิดจากความรักพื้นฐานสองประการ รักภรรยามีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รักชีวิต
ผมไปก่อนเด้อครับ ย้านถูกถีบ